คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องระทึกเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เกิดขึ้นช่วงสายที่ผ่านมาและเกิดขึ้นในโรงพยาบาลชายคุ้มคลั่งคนหนึ่งติดเหล้าคุณผู้ชมแต่เข้าไปในโรงพยาบาลเนี่ยถือมีดไปด้วยจี้คอตัวเองไปดูภาพเหตุการณ์กันค่ะ ที่โดนยิงปั้งแล้วล้มลงขาแข็งเพราะว่าโดนปืนช็อตไฟฟ้าของตำรวจค่ะนี่คือช่วงเหตุการณ์ตอนท้ายแล้ว
ครับ
เดี๋ยวจะค่อยๆเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังว่ามันเริ่มได้ยังไงมันเกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวจะมีภาพจากกล้องบอดี้แคมของตำรวจนะแล้วจังหวะที่ตำรวจเนี่ยสภ.แม่ปิงและชุดปฏิบัติการพิเศษจากตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ค่ะคือมีการเจรจาเนี่ยเป็นชั่วโมงนะแต่ว่าสุดท้ายชายคนนี้ไม่มีทีท่าเลยว่าจะยอมวางมีดว่าจะยอมหยุดอาการคลุ้มคลั่งของเขาตำรวจตัดสินใจเอาปืนช็อตไฟฟ้ายิงใส่ผู้ชายคนนี้ชายคนนี้ชื่อว่านายโกศินทร์หรือว่าบีอายุ สี่สิบสาม ปีนะคะเขาก่อเหตุบุกเข้าไปในโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เลยไปในโรงพยาบาลประมาณสัก สิบเอ็ดโมงกว่าๆแล้วใช้มีดจี้คอตัวเองทางโรงพยาบาลเจอเหตุการณ์นี้ก็ต้องเร่งอพยพคนไข้ออกจากโรงพยาบาลค่ะแจ้งตำรวจให้เข้ามาควบคุมสถานการณ์
ขณะที่มีการพอคุมได้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยตำรวจกว่าจะคุมได้ต้องใช้เวลากว่าสองชั่วโมงเลยนะในการที่จะเกลี้ยกล่อมนะครับคือเขาก็ไม่มีทีท่าว่าจะยอมวางมีดลงนะคือเจ้าหน้าที่ก็ประเมินแล้วล่ะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดปล่อยให้ยืดเยื้อเนี่ยจะเป็นอันตรายกับประชาชนที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาลย้ำว่าทั้งหมดเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลนะครับ
อืม
ก็ตัดสินใจใช้ปืนไฟฟ้าเนี่ยเข้าควบคุมตัวเอาไว้แล้วก็คุมตัวขึ้นรถไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.แม่ปิงครับเบื้องต้นนายเบิร์ตนายเบิร์ตคนที่เป็นพี่ชายผู้ก่อเหตุก็รีบเดินทางมาที่โรงพยาบาลเลยให้ข้อมูลว่าน้องชายผมมีอาการติดเหล้าหนักมากแล้วช่วงบ่ายสามของวันนี้นัดหมายจะพาน้องชายไปหาคุณหมอเพื่อบำบัดอาการติดเหล้าแต่ปรากฏว่าช่วงเช้าน้องชายกลับมาก่อเหตุใช้มีดจี้คอตัวเองนี่แหละครับแล้วมาที่โรงพยาบาลหลังจากนี้ครอบครัวจะรอพูดคุยกับทางโรงพยาบาลและตำรวจอีกครั้งว่าจะเอายังไงต่อไปครับ
ผมว่าน่าจะเกิดอาการเครียดไม่ได้ดื่มหรือว่าอะไรเนี่ยมันคนมันกินใช้เหล้ามาทุกวันนะครับ
อันนี้เขามีประวัติรักษาที่โรงพยาบาลส่วนตัว
ยังไม่มีครับในส่วนปรุงอะไรยังไม่มี
ก่อนหน้านี้เขาทำงานอะไรครับพี่
ก็ไอ้รับจ้างทั่วไปนะครับแล้วพอดีที่ทำงานเขาไม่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 ได้
เพราะว่าอาการติดเหล้าอะไรใช่ไหม
ไม่ได้ทำเขาก็ ติดเหล้าเขาก็โทรมาบอกว่าไม่ไหวแล้วนะน้องก็กินเหล้าเดี๋ยวกลางวันก็ไปกินอะไรกินตลอดเลย
คือพี่ชายบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปบำบัดแล้วเชียวแต่มาก่อเหตุก่อนนะทีนี้ทีมข่าวไปพูดคุยกับชาวบ้านนะคะบอกว่าเห็นผู้ชายคนนี้เดินอยู่แถวหน้าโรงพยาบาลตั้งแต่ประมาณสิบโมงแล้ว
ครับ
เดินอยู่คนเดียวพูดคุยคนเดียวพึมพำพึมพำแล้วจู่ๆมีดของเขาในมือเนี่ยคุณผู้ชมเขาคว้ามาจากร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะคว้ามีดจากร้านก๋วยเตี๋ยวได้จี้คอตัวเองเดินเข้าไปในโรงพยาบาลล่าสุดโรงพยาบาลก็ได้มีการออกแถลงการนะคะว่าตอนนี้ตำรวจสามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้เรียบร้อยแล้วแพทย์ได้ตรวจร่างกายของผู้ก่อเหตุไม่พบอาการบาดเจ็บแต่อย่างใดค่ะรวมถึงเหตุการณ์ความวุ่นวายนี้ไม่มีผู้ป่วยไม่มีญาติหรือบุคลากรของโรงพยาบาลได้รับบาดเจ็บขณะนี้โรงพยาบาลกลับมาเปิดให้บริการตามปกติค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ